หลังเกิดอุบัติเหตุต้องทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นและมีคนเจ็บ ต้องหยุดรถและให้ความช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าเราจะคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม ตามมาตรา 78 ซึ่งหากเราละเลย จะมีความผิดตามกฎหมาย อย่างที่ 2 ค่ะ ต้องแจ้งเหตุต่อตำรวจท้องที่ หรือแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ทีนะคะ แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม อย่างที่ 3 ค่ะ หากมีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต เราต้องแสดงความมีน้ำใจหรือมีมนุษยธรรมตามสมควร ให้ความช่วยเหลือคู่กรณีค่ะ ตามกำลังที่เราช่วยได้นะคะ หมายความว่าไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม ให้เราช่วยตามฐานานุรูปของเราค่ะ และอย่างที่ 4 นะคะ อย่าแสดงความก้าวร้าวหรือทะเลาะกับคู่กรณีเด็ดขาดค่ะ ควรแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจต่อคู่กรณี แสดงความมีเมตตาและมีน้ำใจต่อกันนะคะ ปฏิบัติต่อกันด้วยดีค่ะ ทั้ง 4 ข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะทำให้สถานการณ์ในการเจรจาต่อรอง ทั้งในชั้นโรงพักหรือชั้นพนักงานสอบสวน รวมทั้งในชั้นศาลเป็นไปด้วยดีค่ะ สามารถตกลงกันได้ง่าย และที่สำคัญหากมีผู้เสียชีวิต และญาติผู้เสียชีวิตไม่ติดใจยอมรับการชดใช้สินไหมทดแทนหรือค่าเยียวยาที่เหมาะสมแล้ว คนขับฝ่ายผิดอาจเพียงรอลงอาญาในคดีอาญา ด้วยรักจากครูพิมพ์ทีมอาจารย์แดงค่ะ